สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถมื้อนี้ก็มาพ่นยามันนะคะ พี่น้อง ไม่ใช่พ่นยานะคะพ่นปุ๋ยมันนะคะพี่น้อง พ่นปุ๋ยมันแปลงนี่กะสิประมาณสามเดือนพี่น้องช่วงแรกๆมันกะขึ้นงาม แต่ช่วงเดือนสองมานี่หญ้าหุ่มพี่น้องหญ้า ตอนนี้เราก็ได้กำจัดวัชพืชไปหนึ่งรอบแล้ว แต่กะยังเหลือหลงเหลืออยู่นะคะ พี่น้อง หลงเหลืออยู่ เฮาก็คิดว่าสิเอามันขึ้นซะก่อนจั่งมากำจัดอีกนะคะ พี่น้องนี่ อันนี้ก็พ่นปุ๋ยทางใบ คือเก่าพี่น้อง แปลงนี่เป็นแปลงมันสำมะปินะคะ พี่น้อง ก็ถือว่าบ่คักมันใดพี่น้อง เพราะว่าสามเดือนแล้ว ยังบ่คักอยู่พี่น้อง บ่คือพวกอีเหลืองบ่คือพวก มันแปลงก่อนๆนะคะ พี่น้อง หน้างานของเราก็สิเป็น น้ำมันขี้หมูแน่ ปุ๋ยหมากแน่นะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันบ่งามมันน่าจะกระดันยาฆ่าหญ้านะคะ เมื่อยอยู่บ่ เมื่อยอยู่บ่ <laughs>